สวัสดีครับผม MsGaming นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม helloneighbor <coughs> ep ที่สองนะครับ Act ที่สองนะ ซึ่งต่อจากความเดิมที่เราที่เราจบตรงนี้ใช่ไหมไป ลุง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  ลุงเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเคไปไปไป อ๋ออ๋ออ๋อ ไปไป ไปห้องนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลุงอย่าเพิ่งมานะ แอบ เกือบ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหวิ่งโอ้วิ่งรอบบ้านเลย โอ้โหโอ้โหไม่ไม่อยากให้ผมออกไปใช่ไหมรู้ว่าผมอยู่แถวนี้ มาเด ลุงมาเด อุ้ย ออกไปจากตรงนี้แล้ว โอเคโอเค เราเปิดอันนี้แล้วอันนี้ก็จะเปิดได้อ๋อ มันน้ำร้อนต้องปรับให้เป็นน้ำเย็น เดี๋ยวนะ อีกแล้วอ่ะ <coughs> เฮ้อ โอ้ยลุงเอ้ย คือไงพอปรับน้ำเย็นแล้ว มันจะกลายเป็นน้ำแข็งแล้วที่เราเปิดไว้ด้านบนอะ แล้วยังไงต่อเนี่ย ออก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  ชื่อ อ่านี่แข็งแล้ว ฮึบปึ๊บ โอ้โห ชึบ ปุ้ม ปึ๊บลงเป้ม มา เดี๋ยวนะ กุญแจแดงก็คือกุญแจทางออก ผมคิดว่า อันนี้มันอันนี้เกินไป คลิปมันจะสั้นเกินไปละดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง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  คลิปมัน <coughs> คลิปมันจะสั้น เห็นไหมบอกแล้วคลิปมันจะสั้นเกินไป อ้อ อ้าว เกมเด้งเลย เฮ้เอ๊ะ ลืมปิดเน็ต ลืมปิดเน็ตอะโดลืมปิดเน็ต แค่ลืมปิดเน็ตก็เกมเด้ง โอโดอาโดแค่ลืมปิดเน็ตก็เกมเด้งเฉย อ่ะ ไม่เป็นไร ค่อยไปตัดออก แต่ผมคิดว่ามันสั้นเกินไปคลิปมันจะสั้นเกินไปได้ เราต้องหาอะไรเล่นกับลุงหน่อย ไปเปิดห้องที่เรายังไม่เคยเปิด แค่เนี้ย มันมีอะไรอีก ฮะ อุ้ย อุ้ย มาแบบนี้เลย อืม อืม อุ้ย อ้าว อ้าว เสียชีวิต แต่ไม่มีคน เหมือนกับว่าต่อจากความเดิมตอนที่แล้วนะ ที่เราเห็นในแอคหนึ่งอะ ที่ ที่ เขาไปเที่ยวกับภรรยา แล้วภรรยาโดนรถชนอ่ะ อันนี้น่าจะ น่าจะมี น่าจะเป็นภรรยา ซึ่ง เขาน่าจะตายไปแล้วมั้ง ไงไม่รู้อะ น่าจะตุยไปแล้ว นี่ไง เออ โอ้ย เมื่อไหร่ออกจะออกมานะภรรยา เออ ภรรยาคุณตาย คุณเสียชีวิตแล้วครับ ไปละ ลุงเขาประสาทหลุดหรือเปล่า นั่นไงภรรยาตายปุ๊บประสาทหลุดจับเด็กมาขังอะไรแบบนี้ เนี่ยเนี่ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ยังไม่เคยเข้า มันคือห้อง ผมแค่อยากสำรวจห้องใหม่ พอดีว่าคลิปมันสั้นเกินไป อีไอเทม ส่อง กล้องส่องทางไกล เยี่ยม โอเค ปิดไฟบ้าน อ่ะเดี๋ยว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  ขึ้นก่อนนะลุงลุง ไม่ฟังไม่กล่าวไม่บอกไม่อะไรเลย ขอคลิปให้มันยาวๆกว่านี้หน่อย พอดีคลิปมันสั้นเกินไป สำรวจหมดเลย เออ ทำอะไรก็ได้ ปิด ปิดอันนี้ให้หมดอุ๊ย เอาเร็ว เอ้า อะไรเจ็บ เหยียบกับดักตัวเองอยู่ก็ จับผมได้ ไม่ไหวไม่ไหว อันนี้ห้องอะไร อยากรู้จริงๆเลย ปิด ปิดปิด อ๋อห้องปรับ อันนี้ ปรับเป็นน้ำร้อนเลย อะไรลุง เฮ้ย เปิดมาปุ๊บเจอเลยเหรอ โอเคคลิปแบบว่าต้องยาวหน่อยอ่ะคลิปมันจะสั้นเกินไป แล้วเลือกได้แล้วเลือกที่ปิดคลิปได้ถูกที่ด้วย นี่อ่ะเล่นไฟลุงแล้วกัน <laughs> ลุงมาแล้ว อุ้ยตรงนี้ลุงปิดด้วยอ่ะ อยากขึ้นอยากขึ้นอ่ะ ลุง ผมจะขึ้นตรงนี้แล้วนะ ลุงตามผมมาให้ได้สิ โอเค มาหมุน แล้วยังไงต่อ อย่าเพิ่งไปไขแล้วก็อย่าเพิ่งออกด้วย เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไป เอ๊ะตอนแรกผมเอาปัจจัยที่ไหนนะ อ๋อในครัว เฮ้ยอะไรนะ เป็น คาถาพับจี โอ้โห อ่า เป็นไง โดนไปดิ เอา มันขึ้นไม่เร็วอ่ะ ต้องขึ้นให้เร็วกว่านี้ อันนี้ไงผับจีกระทะผับจียังอยู่เลย มาเอ๊ะอะไร อ้า มาดีลุง เฮ้ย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  ขึ้นดิ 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 เดี๋ยวลุงมา อยากอยู่แบบสูงสูงอ่ะ แล้วตกลงมามันจะเป็นยังไง แล้วสูงที่สุด แล้วก็ตกลงมา ฮะ เออ เออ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  อยากปีนขึ้นไปตรงนู้นอ่ะ เนี่ย ตรงเสาเนี่ย รั้วเนี่ย แล้วก็ ปีนออกไปเลย มันจะตกตุยไหม <laughs> ข้อแรกคือจะตกตุยไหม หมุนเล่น มีซัมติงอะไรไหม ไม่มี ลุงมานี่ลุง ลุงหายไปไหน ลุง ลุงน่าจะขึ้นไปชั้นสองบ้าง เดินเล่นได้เลย ลงศพ เฮ้ย อยาก ไหนลุง ลุงมา อุ๊ย ตก แย่ละ ไม่มีอะไรตัด ไม่มีอะไรด้วย แย่ละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไปเอาไม้อันนั้นมาก่อน ไม้เนี่ย เอ้า มืดเลย ลุง พร้อมแล้ว อันนี้ไม่ต้องใช้ละวาว เฮ้ยเอาไว้เครื่องใส่ลุงได้นะ วาวเนี่ย หน้าลงหน้าลง ลุงมาดิลุง ลุง เอ๊ะคอย ให้ลุง มาดิ ลุงไปไหน ขึ้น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  อะไรลุง ลุงมา อะไรเนี่ย โอ้ แล้วไปยังไงต่อ อือหือ เล่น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 ไป โอ้ยเนาะ มา ฮะ ลุงมา ชุบชุบ ลุงมาเร็ว ลุงมา ลุงมาดิ โอ้กะจะแกล้งผมนะดิ ไปแล้ว <coughs> ลุงไม่มาผมไปนะ อึบอึบอึบ ฮึ ฮิชะ ลุงผมอยู่ข้างบนนี่ มาเร็วลุง ลุง มาดิ ฮึ อะไร อะไรไม่รู้ แต่ละวัน ลุงขึ้นมาดิ เอาลุง ลุงไม่ยอมออกจากบ้านเลย ลุงมานอนได้แล้ว เร็ว มานอน กด E ค้าง กดคลิกขวาปล่อย โอ้ มันมี <coughs> มันมีอันนี้อยู่ตัวนี้ กดคลิกขวาค้างก็คือโยน อืม อืม อ๋อ อ๋อ เข้าใจละ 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 ที่จริงเข้าใจระบบมาตั้งนานแล้วแหละทศลุงเอ้ย ลุงมาดิ ลุง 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 ลุงมาดิ มาดิลุง เฮ้ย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  เอาได้เวลาแล้วแหละลุง เดี๋ยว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  มันไม่ใช่แบบนี้ ฮึ ขึ้นดิ ขึ้นดิ มาดิลุง มาดิ ขึ้นมาดิ ลุง มาดิ ขึ้นมาดิ แล้วก็ตัด ฮ่า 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 ฮะ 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 อุ้ย มาดิ มาดิลุง ลุง ลุง มา ฮ่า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  อุ้ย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  อุ้ย วิ่ง วิ่งได้เวลาวิ่งจริงละ อืม ตั้งชื่อคลิปว่าคลิปแกล้งลุงแล้วกัน วันนี้เรามาแกล้งลุงกัน ผมมาแกล้งลุง อะไร ไม่มีอะไร เรามาแกล้งลุงกัน <laughs> คิด ตั้งชื่อคิดว่าเรามาแกล้งลุงกันดีกว่า เรามาแกล้งลุงกัน เอาล่ะน่าจะได้เวลาสมควรแล้วล่ะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวหาที่ปิดก่อน เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามไปด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันไว้เจอกันใหม่นะผม บุยบุย เข้าไปในบ้านเลยจะ จับเด็กไม่ดีเสียงอะไรอยู่ในบ้าน